ย้อนไปเมื่อ 2 ปีก่อนมีน้องคนหนึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพและได้รีวิวรถผมไป ครั้งนั้นน้องบอกกับผมด้วยแววตาที่มุ่งมั่นว่าถ้าผมมีรถเมื่อไรผมจะขี่มาหาพี่อีกครั้ง ระยะทางกว่า 1,000 กิโลเมตรไม่ใช่ปัญหา และพี่ต้องรีวิวให้ผมด้วยนะ ผ่านไป 2 ปีครับทุกคน เขาก็กลับมาอีกครั้งตามคำสัญญาที่เคยคุยกันไว้ น้องตั้มยามาฮ่า tmax ครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Channel MNF RiderTH อยู่กับผมนายมะขามคนเดิมครับผมแล้วก็อยู่กับแขกรับเชิญของเรานะครับ มาจากกรุงเทพเลยขี่รถมาจากกรุงเทพชื่อน้องตั้มครับผมปรบมือ
ครับผม
<laughs> ครั้งก่อนน้องตั้ม มาสงขลาแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปกับพี่ ตอนนั้นน้องตั้มรีวิวรถพี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ผมรีวิวรถพี่ปาล์มครับผมพี่มะขาม
โอ้ ตั้ม ไปเอาเข้าบ้านไปดีที่ไป <laughs> หนวกหูจัง ตอนนั้นน้องตั้มรีวิวรถพี่ Z800 เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้ว โอ้โหผ่านไปไวมาก
ใช่ครับ
ตอนนี้มากับคันใหม่ครับผม มากับ tmax ครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับทีแม็ก
นี่ ได้ข่าวว่าตอนแรกเนี่ยจะไปซื้อบ้าน
ใช่ครับตอนแรกจะซื้อบ้านครับ
แล้วเป็นไง
บ้านไม่ผ่านครับเลยซื้อรถ
<laughs> ได้ tmax มา เดินทางจากกรุงเทพกี่ชั่วโมงครับ
ใช่ครับ
กว่าจะมาถึงสงขลา
ก็ ถ้าคันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ13ชั่วโมง
โห
ใช่ครับแต่ว่าปกติมันจะอยู่ประมาณ15 15 16ชั่วโมง
เราขับมานี่ประมาณความเร็วเท่าไหร่
ที่ตั้งใจไว้ก็คืออยู่ประมาณ140 160
แต่เราปาไป
ครับผม 180ครับผม
180 โดนใบสั่ง
ใช่ครับตอนนี้
<laughs>
เดินไปสั่งยังไม่จ่ายด้วย
ใช่ tmax ได้ข่าวว่าเป็นโซฟาเคลื่อนที่
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นโซฟาเคลื่อนที่ครับ
มันสบายขนาดนั้นมากเลยตั้ม
เบาะ สบายพี่เบาะมันกว้างพอเรานั่งเนี่ยมันสไลด์ได้ แต่ถ้าเป็นรถเกียร์เนี่ยมันจะ ถ้าเป็นพวกรถเบาะตอนเดียวหรือสองตอนอ่ะมันจะแคบๆหน่อย
ครับผม
ใช่ครับตรงนี้มันรองรับแล้วเราพิงตรงนี้ได้ ยิ่งถ้า แบบพี่อย่างเงี้ยพี่สูง180 ใช่ไหม
180
ขาพี่พอวางตรงเนี้ยวางปุ๊บถ้านั่งมันได้เลย ใช่ครับผม
พี่จะสไลด์ดากไปข้างหลังเลย
ใช่ครับสไลด์ได้เลย
<laughs> ใช่ใช่แล้วก็ขาก็พาดไปทางด้านหน้าเลย
<laughs> ใช่วางด้านหน้าได้เลยใช่ครับ ก็ตอบโจทย์สำหรับสายเดินทางขี่อะไรเงี้ยตอบโจทย์อะไม่เหนื่อย
ครับ
ไม่ต้องเข้าเกียร์อะไรแล้วก็อัตราเร่งมันตอบโจทย์ ใช่ครับ
ใช่ใช่
อันนี้
tmax คันนี้เคยออกช่องดีเจริญยนต์ด้วย
ใช่ครับใช่
เจ็ดตอนนั้นนี่เป็นลายอะไรครับ
แต่ว่า อันนั้นเจ้าของพี่คนเดิมเนี่ยเขาจะเป็นลายยากุซ่าที่เขาเรียกกันใช่มันจะมีรูปสติกเกอร์ที่พี่เขาไปทำ
ครับผม
ใช่ลายยากุซ่าใจอ่ะตอนแรกอ่ะผมอ่ะดูจากคลิปของ พี่เบนซ์ดีเจริญยนต์
ครับ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเราไม่มีงบในการที่จะไปจับต้อง เราก็ได้แต่มองแล้วก็ดูไว้ดูเป็นแนวทางต่างๆแล้วก็ พอผ่านไปเขาน่าจะขายประมาณปีถึง2 ปีออกมาแล้ว
อืม
ใช่ครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นรถจากร้านพี่เบนซ์เป็นพี่ที่เขารู้จักกับพี่เบนซ์ที่พี่เบนซ์เขารีวิวออกมาครับแล้วก็ผมก็เห็น
อืม
แล้วทีเนี้ยเรามองเราดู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 เราก็ชอบแล้วทีนี้
อืม
โอกาสมันเหมือน เขาอย่างที่เขาบอกก็คือถ้ามันเป็นของเรา มันก็คือเป็นของเรา
เออ
ใช่ครับ พอมาวันหนึ่งเนี่ยมีพี่ที่รู้จักกันก็คือ พี่จีซาโบไมเขาขายพวก tmax อยู่แล้ว
ครับ
แล้วแกก็โพสต์คันนี้ลงมา ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถูกชะตา ก็เลยทักไปถามแกว่า
อืม
คันนี้เท่าไหร่ครับ แกก็บอกราคาต่างๆมา ข้อมูลมาให้ ก็เลยไปดูกัน เสร็จแล้ว ด้วยมันมีจุดเด่นครับคันนี้ จุดเด่นตรงที่ไฟทุกอย่าง มันเหมือนรถที่เราเคยดู
อืม
เราก็เออใช่เราไม่รู้ แล้วมันมีช่วงที่สะดุดตาคือมันเห็นป้ายทะเบียนเลย
ครับ
ป้ายทะเบียนเลขตรงกันเป๊ะ
อืม
โอเคเอา
เอาเลย
ใช่ครับผม
ครับสุดท้ายก็ได้มาครอบครอง
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับผมคันนี้
ถ้าที่ขายจริงๆมันจะอยู่ประมาณ259,000
ครับ
ใช่ครับผมอันนี้เป็นมือสองครับผมแต่ว่าด้วยรู้จักกับพี่เขาก็มีอาจจะลดหย่อนกันนิดนึงอะไรอย่างนี้ที่พี่เขาให้มาครับ
อืม ลดราคากันได้ ครับปีไหนครับผม
อันนั้น จริงๆแล้วรถตัวนี้ครับมันเป็นปี 14 นะครับคือถ้าคนส่วนมากจะรู้จักรุ่นไอรอน แต่ว่าคันนี้ มันมีโครงสร้างที่ออกมาก่อน จุดเด่นพิเศษของเขาอีกหนึ่งอย่างที่ไม่เหมือนปี 14 ก็คือชุดด้านหน้า
ครับ
ชุดโช้ค
อ่า
คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูใกล้ๆตรงนี้ครับ
ครับ
จะเห็นว่าโช้คเนี่ยมันคือ upside down
อ่าใช่
ใช่มันคือ upside down แต่ว่า upside down ปีนี้ตัวนี้มันคือปี 16 แต่รถผมอ่ะคือปี
เออ
14 ก็คือยกเซตหน้าของ
ปี 16
ปี 16 มาใส่
เจ็ด
ใช่แล้วก็คันนี้ก็จะเหมือนของพี่ปาล์มนิดนึงตรงที่รถผมไม่มี ABS
เออแม่ Z800ก็ไม่มี
<laughs>
ABS
ถ้าสังเกตตรงนี้ครับมันจะมีรูถ้าเป็นปี 16 ครับมันจะมีตัวที่ใส่
ครับ
ABS อยู่ฝั่งนี้
ครับ
แต่ว่าคันนี้ไม่มี ABS ไม่มี
อืม
traction ไม่มีอะไรเลย <laughs> ตั้งแต่
เอ้าแล้วตัวใหม่มีเหรอ
ที่เรียกว่า ตัวปี 16 ขึ้นมาครับ
ครับ
ตัวที่เป็น upside down แล้ว จะมี
อืม
ABS มาให้ ใช่
อ๋อ
ใช่ นั่นคือจุดเด่นที่มันมีเพิ่มเติมเข้ามา แล้วปัจจุบันก็มีมาตลอด
ก็ อ๋อก็คือเราเอาแค่โช้คปี 16มาแต่
ใช่ครับ ใช่
ABS ไม่มา
ABS ก็ให้เขาคืนไป
<laughs>
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยว เราพูดที่มาที่ไปกันถึงขนาดนี้แล้วทุกคนน่าจะอยากรู้กันว่าเฮ้ยรถของน้องตั้มเนี่ยได้มีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเริ่มจาก
ใช่ครับ
ชุดบนดีกว่า
ได้ครับ
ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไป
ก็ชุดบนจริงๆแล้วชุดเนี้ยยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
ครับ
ก็จะมี พวกคาร์บอนตรงนี้นะครับที่ได้มาอยู่แล้วนะครับผมจะเป็นงานหุ้มคาร์บอนนะครับผมแล้วก็มีปลอกแฮนด์เพิ่มความนิ่มนะครับก็เป็นของโดมิโน
อืม ครับ อืม เช
นะครับผมตัว็นี้ก็นิ่ม
ด
ตอบโจทย์นะครับผมสีดำด้วย
โดมิโนนี่ขึ้นชื่อเรื่องความนิ่มความหนึบ
ใช่ครับผมตัวนี้ตอบโจทย์มาก
ใช่
ไม่เมื่อยด้วยครับ
ปลอกแฮนด์เนี่ยสำคัญมากนะทุกคนบางคนมองว่าเฮ้ยทำไมต้องใส่โดมิโนทำไมแบบเฮ้ยปลอกแฮนด์ทั่วไปไม่ได้คือผมมีประสบการณ์โดยตรงก็คือปลอกแฮนด์เวลาใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะลื่น
ใช่ครับ
แล้วมันจะแข็ง
ใช่
ทีนี้เวลาเราบิดเนี่ยเราพูดถึงมือขวาแล้วกันเวลาเราบิดเนี่ยถ้ามันลื่นเนี่ยมันก็จะแบบสไลด์กลับเองมันจะทำให้เราเมื่อย
ใช่
พอใช้ของโดมิโนก็
หนึบ
มั่นใจมากขึ้น
ใช่ครับหนึบมากขึ้น
ครับผม
แล้วก็มีกระจกหลายๆคนถามว่ามองเห็นไหม
เออ
กระจกเนี่ยมันเล็กแต่ว่ามันเป็นเลนส์วาย
อ่า
ใช่คือเราติดแค่นี้มันมองเห็นด้านข้างหมดเลย
ใช่
ใช่ครับมันก็จะตอบโจทย์ แล้วก็ไม่เทอะทะ สำหรับสาย ขับขี่แล้วก็มุดด้วยอันนี้ก็จะตอบโจทย์ครับผม
อืม เล็กกระทัดรัดน่ารัก
ใช่ครับน่ารักน่ารัก
คนจ่ายเงินโอเคไหม
คุณ
กับกระจกอันเล็กๆน่ารัก
น่ารักครับผมราคาไม่แพงไม่แพงครับหลักร้อยอยู่ในเกณฑ์หลักร้อย
เอา <laughs> โอเค
ใช่ครับผมอันนี้ก็ตอบโจทย์
แล้วก็นี่มีอันนี้อะไรครับผมสงสัยมาก
อันนี้เนี้ยก็คือเรียกว่าเหมือนรถยนต์ครับเบรกมือ เมื่อด้วยออโต้อย่างต้องบอกก่อนว่าออโต้ต่างกับรถเกียร์ตรงที่ออโต้ ถ้าเราไปจอดทางชันหรือทางขึ้นเขา
ครับ
มันจะไหล
อ๋ออ๋อ
เราต้องเบรก ถูกต้องไหมครับ
มันเข้าเกียร์ค้างไว้ไม่ได้
ถูกต้องครับนี่คือ็
เช ด
จุดที่ tmax แล้วก็ที่ไม่ต่างกับที่ต่างกับออโต้ตัวอื่นๆครับผมก็คือถ้าสมมติว่าผมขึ้นเขาอยู่หรืออยู่ตีนเขากำลังจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมแบบว่าต้องจอดรถ เรากลัวรถไหลเราก็แค่ดึงปึ้ง
อ๋อ
รถก็จะ หยุดให้เรา
เช็ด
สามารถสตาร์ทเครื่องต่างๆได้
อ่ะแล้วพี่สงสัยว่าสมมุติว่าเราขี่มาแล้วเราดึงเบรกมือเล่นอ่ะได้ไหม
ยังไม่เคยลอง
<laughs> ล้อ <laughs> มันจะล้อลากไหมวะ
<laughs> น่าจะมีอาจจะคล้ายๆกับรถยนต์
กึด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 อ่ะ
นะครับ
ส่วนต่อไปครับผมมือเบรกมือคลัตช์นี่ของเดิมหรือเปล่า
ของเดิมครับผมอันนี้เป็นของเดิมใช่ครับแต่เป็นสีดำอันเนี้ย
อ๋อนี่ของเดิม อืม
ผมคิดว่ามันถ้าจำไม่ผิดอันเนี้ยไม่มั่นใจว่า เป็นปีของเขาหรือเปล่าเพราะที่เคยเจอมาส่วนมากตัวก้านจะเป็นสีเงิน
ครับ
แต่ตัวเนี้ยดำล้วนหมดเลย
อืม
ใช่ให้ดำล้วนมาหมดเลย
อ่า
อันนี้
นี่ส่วนที่ใหญ่เลยชิลครับผม
ชิวหน้า จะเป็นทรงมาลอสซี่เหมือนกันครับตัวนี้ก็เป็นหลายๆคนที่ขับออโต้ก็จะรู้จักอยู่แล้ว
อืม
ชิวนี้ก็ใช้ชื่อเรียกกันเยอะตั้งแต่ที่นิยมว่าพวก X-Max ที่จะใส่กันอยู่
อืม
ชิวมันไม่สูงเกินไปดูสปอร์ตดูซิ่ง ครับผมแล้วก็
อ้าวแล้วแบบนี้ เราขี่เร็วเราก็ต้องมีการโต้ลมดิ
ใช่ครับโต้ลมแต่ว่า ด้วยสรีระรถมันดูกว้าง เวลาเรานั่งครับ มันพอดี
เออ
เรามันจะไม่โต้เหมือน naked
เออใช่ใช่
เราก็จะหมอบนิดนึงเพื่อช่วยจะช่วย เพราะอย่างที่ผมบอกก็คือ เบาะมันสไลด์ก้นไปได้เยอะ
เออ
มันก็จะตอบโจทย์ครับผม
โอ้ยนี่ถ้าแบบชิวเดิมนี่มันก็ต้องสูงดิ
ชิวเดิมสูงประมาณนี้เลย
สบายเลย
สบายเลยครับ
<laughs> แต่ไม่สวยอีก
ใช่ มันเป็นชิวใสไม่สวย
ครับผม
อยากสวยก็ต้องเปลี่ยนครับ
อยากเท่ก็ต้องเหนื่อยนิดนึง
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นงาน pure คาร์บอน
ครับ
ครับผม
อันนี้ไฟอะไรครับผม
ตัวนี้ก็คือเป็นไฟหรี่ครับผม เวลาเราเปิดมันก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อขอเปิดให้ดูหน่อย อ้าวไฟไม่ติดแล้วอ๋อติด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 
โอเคครับ จะอยู่ประมาณนี้
เชดเหมือนอุลตร้าแมนเลยเว้ย
ใช่ครับ
เออ
จะมีตรงนี้ปิด
อ่ะส่วนต่อไปเลย
ส่วนต่อไปก็ที่มีมาให้ก็คือ ระบบไฟ
ระบบไฟเป็นไงครับ
ระบบไฟก็คือเป็น <coughs> โปรเจคเตอร์ครับคือปกติเนี่ยรถพวกนี้มันจะเป็นไฟหลอด จะไม่ใช่โปรเจคเตอร์
เออเออเออ
ก็จะมีข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำ อันนี้ก็จะเป็น ที่ได้มาอยู่แล้ว
อ๋อได้มาจากรถเลย
ใช่ครับ ก็คืออันเนี้ยก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืนครับผม
ครับ
ก็จะมีสองฝั่งครับผม
อืม จัดไป
เช่นนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวไฟ เลี้ยวครับผม ไฟเลี้ยว
ครับผม
จุดเด่นมันเหมือนรถยนต์อีกหนึ่งอย่างครับ ก็คือ
เช็ด
อันนี้เป็นตัวแต่งเหมือนกัน ก็คือมีไฟ daylight
ครับ
ครับผม เวลาเราเปิดไฟเลี้ยว
อืม เช็ดโอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟวิ่งครับ
โอ้ยสวยจัด
ใช่ เมื่ออันนี้ก็ตอบโจทย์ซ้ายขวาเหมือนกันเลย
อ่าเปิดด้านซ้ายหน่อย
ฝั่งนี้ก็ มันก็จะสไลด์ ครับ
อย่างเท่
พอเราปิดปุ๊บมันก็จะขึ้น daylight กลับมา
ครับอืมสวยเลย
อันนี้ก็คือ ที่เขาจัดมาให้เหมือนกันจริงๆตัวพวกของเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีส้มๆที่เราจะเห็นรถทั่วไปรถยนต์รถ
ครับ อืม
มอเตอร์ไซค์ต่างๆ ก็จะเป็นสีส้มมาให้ อันนี้ก็
ไม่สวย
ใช่ครับ อันนี้ก็เซตหนึ่งมาให้เลยครับผม
เย็ด
แล้วก็อีกหนึ่งอันที่ผมมาแต่งเองนะครับ เพราะ ผมรู้สึกว่ามันสวยก็คือ
ครับ
บังโคลนหน้าคาร์บอน
อันนี้เพียวหรือเปล่าครับ
อันนี้เป็นงานหุ้มครับ งานหุ้ม ก็คือของเดิมเนี่ย
อืม
พอเรายกโช้คเข้ามาใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็จะต้องยกบังโคลนหน้าเข้ามาด้วย
เออใช่
ใช่ครับผม ก็คือบังโคลนหน้าเดิมเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับสีรถ
อืม
ก็ออกสีเทาแบบนี้ครับผม ตัวนี้ก็คือใส่ งานคาร์บอนเข้าไปเพื่อให้รับกับโครงหน้า ให้ดูตัดกันหน่อย
ครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นงานมันจะเป็น3ชิ้นครับ ด้านข้าง อย่างละหนึ่งแล้วตรงกลางหนึ่ง
อ่า
ครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น3ชิ้นเพิ่ม
แยกส่วนกัน
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเพิ่ม ความสปอร์ตโดดเด่นมาให้อีกเวลาเราถ่ายรูปต่างๆตัวนี้แล้วก็อีกหนึ่งอันที่ผมชอบมากกับคันนี้
เออใช่ใช่ใช่ ครับผม
ปกติเราจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ในรถที่เป็นออโต้
เออ
เราจะเจอในตัวพัน ก็คือ จานดิส ที่เป็นจานที่เรียกว่าขยับได้
หนีอ๋อนี่คือให้มาจากเดิมโรงงาน หรือว่าแต่งเอา
ให้มาจากแต่งครับ
เจ้าของเก่า
<laughs> ครับผม
โอเค
ก็คือเวลาเราเบรกครับจานดิสมันจะต้องดิ้นได้
ใช่
เหมือนพวก MotoGP หรือว่าในสนามแข่งครับมันจะต้องมีการขยับได้ที่เราจะเจอกัน
อืม ครับใช่
อันนี้มันเลยทำให้เวลาเราเบรกครับมันจะไม่ล็อกด้วย
อืม
อย่างที่ผมบอกตอนแรกคือรถมันไม่มี ABS
ครับ
ถ้าเราเบรกปุ๊บเนี่ย 100% เนี่ยแน่นอนมันล็อก
อืม
แต่อันเนี้ยมันไม่ล็อกมันมีการดิ้นของจานช่วยเราอยู่
เออ
มันจะตอบโจทย์แล้วก็ใช้งานได้จริง
เช
แล้วก็ราคาก็
สูงนะ
หาหน่อย
โอ้โห
<laughs> ใช่ครับ
หาหน่อยนะ
ใช่ครับอันนี้ไม่มั่นใจราคาครับตอนนี้
หาราคาดีๆหน่อย อ่ะแล้วก็ปั๊มล่างล่ะครับ
ปั๊มล่างก็จะเป็น M4 ครับผม M
ของดูคาติเลย
ใช่ครับตอนนี้ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นไซส์108
108 มิล
ใช่ครับตอนนี้ขนาด108มิล
อืม
ใช่
เป็นไงบ้าง feeling พอใช้ M4 ปุ๊บ จึกจักจึกจักเลย
บอกเลยครับขับรถที่ไม่ใช่ Brembo อ่ะ เรา
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจใช่ครับแล้วพอเราใส่
อืม
Brembo แล้วเราจะรู้สึกว่า มันคุ้ม ใช่ราคาถ้าไม่มองเรื่องของราคาเรารู้สึกว่าเราซื้อความปลอดภัย
อ่า
ใช่ครับมันคุ้มแล้วก็มันก็มีมูลค่าในตัวเอง
อืม
ใช่ครับ
ปั๊ม Brembo ก็ต้องตามด้วยสายถักสิครับ
ใช่ครับ สายถักใช่ครับอันนี้ก็เขาก็จัดมาให้ทั้งเซตเลย
อ่า
ครับบนล่าง ครับผมอันนี้ก็มีสายมาให้ครบออก3ทางครับผมลงมาครบเลย
สามทางแบบสไตล์รถแข่งเลย
ใช่ครับผม
นี่แหละครับสามทางอยู่ตรงนี้ นี
อยู่ด้านล่าง่นี้
สวยว่ะ
ยิงออกมาแล้วก็ลงข้าง อ้อมโชคหน้านิดนึง
เออ
ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับผม จะดู ไม่ได้ล้างนิดนึงนะฮะอันนี้
ครับผม
ก็คือตัวล้อแม็กก็คืออันนี้ก็เป็นล้อแต่ง
ได้ครับ อืม
ถ้าจำชื่อ ไม่ผิดก็น่าจะเป็น MOS ที่เขาเรียกกัน
อืม
แต่ว่าผมจะเรียกว่า MOS
อืม MOS MOS เออถูกต้องครับผม
ครับผม ก็คือล้อตัวนี้มันเป็นล้อที่ได้มาจากรถเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่มันโดดเด่นแล้วก็ตอนที่ผมได้รถครั้งแรก
อืม
ก็คือตัว กระทะล้อ มันเป็นกระทะโอเวอร์
อืม
ใช่ครับมันเป็นทรงของเขาอยู่แล้วถ้าโอเวอร์ก็คือมันจะมีตรงนี้ ปกติถ้าเราเห็นล้อแม็ก
อ๋อนี่นี่นี่เออ
ก็คือเวลายางมันขึ้นขอบอะครับ มันจะมีขึ้นมาถึงนี้เลย
เออใช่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 
ไอเนี้ยขึ้นสุดแล้ว
อ่า
หน้ามันกว้างมันเพิ่มความโดดเด่น ใช่แล้วก็น้ำหนักเบาลงด้วยตัวนี้
แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งาน
ไม่มีครับไม่มีใช่มันออกแบบมาให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม ครับอืม
ใช่ครับอันนี้ก็จะตอบโจทย์ สำหรับคนที่กำลังหาตัวล้อแม็กอะไรเงี้ยใน
อืม
ส่วนมากเราก็จะรู้จัก ล้อโอเวอร์ ราคาที่สูงๆหน่อยอันนี้ก็
โอเวอร์เลสซิ่งอืม
ใช่ครับอันนี้ก็ราคาก็จะ drop มาหน่อยถ้าจะไม่ผิดที่ผมเคยสอบถามคนที่เขาเล่นกันนะครับ
ครับ
เพราะเราอยากรู้ราคาที่เราตอนซื้อรถ ก็คือเขาบอกว่าหน้าหลังเนี่ย ถ้าสมมติว่าผมตอนที่ผมซื้อแล้วผมไม่เอาล้อนี้เขาบอกว่าเขาลดให้50,000
เออ โอ้ย
ผมก็เลยว่างั้นผมเอาครับ
เอาล้อคุ้มกว่า
ใช่ครับผมก็เลยเอาล้อด้วยครับผม
เออ
ใช่ก็เลย
ล้อโอเวอร์
ได้ล้อมาด้วยแล้วก็มีจุ๊บลม
ครับผม
หันข้างเพราะด้วยตัวดิสมันเป็นซ้ายขวาครับ
อืม
ก็เลย ได้จุ๊บที่เป็น 4-5 มาไว้เติมลมง่าย
นี่เห็นล้อโอเวอร์แล้วอยากรู้จักยางครับผม
ๆยางก็จะเป็นของ Penelli ครับผมตอนนี้จะเป็น เดโบสกูตเตอร์
อ่ะ
หรือเรียกกันว่ายางสายฟ้าสำหรับสายออโต้ ก็จะรู้จักกันอยู่แล้ว
เจ็ด ใช่
ครับผมไซส์ตัวยางตัวนี้หน้าคือไซส์ยางปกติถึงจะใส่แม็กตัวนี้ก็คือใส่ตัวปกติได้เลยก็คือหน้า120
อืม ครับ
ครับผมหลัง160
อืม
ก็โครงสร้างก็ ตอบโจทย์ครับบนท้องถนน ขับขี่ในสนาม
อืม
วอร์มยางได้ดีร้อนเร็วครับผม
นุ่มหนึบด้วย
ใช่ครับตอนนี้ตอบโจทย์เลย
นี่ ได้มาโอ้โหของแต่งเยอะนะ
ของแต่งเยอะครับคันนี้
อันนี้คือของแต่งไหมครับที่วางเท้าเนี่ย
ที่วางเท้าก็ของแต่งครับ
กันรอยเนี่ย อ๋อนี่ก็ของแต่งเหมือนกัน
ปก ติมันจะเป็นยาง แบนๆสีดำๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้มันจะช่วยหนึ่งก็คือการกันกระแทก ก็คือสมมุติเราไปจอดรถอย่างนี้ครับแน่นอนว่า
อืม
คนที่มาจอดรถข้างเราเขาจะรักรถเรามากเขาจะจอดชิดหน่อย
<laughs> อยากอยู่ใกล้
ใช่ครับผมอยากอยู่ใกล้ก็มันก็จะช่วยป้องกันตรงนี้ครับช่วยได้อะไรได้
อ่า
แต่ไม่ให้โดนตัวแฟริ่งของเรา
ใช่
ใช่ครับตัวนี้แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างก็คือเวลาฝนตก
อืม
มันมีการซ้อร่องแบบนี้น้ำมันจะไม่ขัง เวลาเราวางรองเท้าวางเท้าเนี่ยครับมันก็จะไม่ลื่น
อืม
มันก็จะมีข้อดีตรงนี้ด้วย
นี่
ใช่ครับตรงนี้
ของที่ซื้อมานี่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับแล้วก็จะมีพวกคาร์บอนเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับผมที่เป็นงานหุ้มเหมือนกัน
ไป นี่
ตัวนี้ก็เพิ่มการปรับโครงสร้างเข้าไป
อืมสวยสวยสวย
นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวท่อแล้วกันครับผมท่อตัวนี้ก็ต้องบอกว่าได้มากับรถนะครับแต่ว่า
ครับผม อืม
เจ้าของเดิมเขาเอาไปทำคอใหม่เป็นไทเทเนียมมาครับ ก็ได้มาทั้งเส้น ก็ตอบโจทย์เข้ากับสีรถ
เออ
ใช่ครับเข้ากับสีรถ
สวยเลย
แล้วก็ตรงนี้ก็มีการใส่ตรงที่ ฝั่งนี้ครับจะมีใส่ของแต่งเป็นรหัสของตัวรถก็คือ530
อ่า
ใช่ครับก็ปกติมันจะเป็นสีเทาๆเงินๆครับผมถ้าเราไปดูบีก่อนหน้านี้ใช่ครับจะเป็นประมาณนี้
อืม
แล้วก็ ถัดมาครับ ถัดมาเมื่อกี้เราดูตัวด้านบนไปแล้วที่เป็นเบรกมือ
ครับ
ก็คือตัวนี้เป็นเบรกมือ ก็คือ เรามีโครงสร้างที่ดึงเบรกมือบนตัวนี้ก็จะทำงานปกติเราเจอรถทั่วไปคือมีปั๊มเดียว
อ่า
แต่ตัวนี้ มีตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ
คือเป็นตัวของเบรกมือ
ใช่ครับเบรกมือไว้เวลาการรถสไลด์ไหลลงมาสไลด์ต่างๆ
ครับ
ก็ใช้งานได้จริงครับผมตัวนี้
อืม
ใช่ แล้วก็ตัวจานก็เป็นจานแต่ง จานใหญ่ขึ้นมา ครับผมอันนี้
แล้วก็จะเป็นปั๊มล่าง
ปั๊มล่างก็จะเป็นผีเสื้อปักข้าง ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกตัวแล้วก็ไล่สายเหมือนด้านหน้าเลย
เชด เบมโบทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ครับผม ใช่ครับผมอันนี้
อ่า แล้วก็จะมีกันล้มด้วย
ก็ กันล้มใช่ครับตอนนี้ก็คือไว้ป้องกัน ของการล้มต่างๆ
ครับ
ก็ช่วยได้ครับตัวนี้ ใช่หรือว่าณตอนนี้มันจะมีตัวเล็กกว่านี้นิดนึง
อืม
ไว้สำหรับสายสนามก็คือมันเหมือนสปูนไปในตัว
อ่ะฮะ
เพราะปกติเราลงสนามเนี่ยเราจะต้องใช้ ขาตั้งเดี่ยวอย่างเดียวขาตั้งคู่มันจะลงไม่ได้ครับมันก็จะใช้การยกล้อขึ้นได้ครับแต่ว่าตัวนี้จะใช้ไม่ได้มันจะมีอยู่
ครับ อืม อืม
แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เหมือน bigbike เลย
อ่า
ก็คือ ตัวตั้งตัวนี้
หางปลา
หางปลา
เออ
ครับหางปลาตัวนี้คือพิเศษนิดนึงครับตรงที่คันนี้ ปกติเราจะเจอออโต้ที่เป็นสายพาน
เออเออ
คันนี้มันจะเป็นโซ่ครับผม
อ้าวนี่คันนี้ใส่โซ่มาเหรอ
ใช่ครับคันนี้ใส่โซ่
บ้าแล้ว
ครับผมตัวนี้มันก็เลยเป็นตัวปรับตั้งระยะ ครับผมสามารถใส่กับ ที่เป็นสายพานก็ได้แล้วก็ใส่เป็นตัวที่ โครงสร้างของโซ่ก็ได้
ใส่โซ่มา
ครับผม ใช่ครับเดี๋ยว
แล้วพี่สงสัยว่า <laughs> แล้วเราใส่โซ่มาแล้วเวลาเราล้างโซ่เราล้างไงวะตั้ม
มาดูฝั่งนี้ครับ
ไปดูฝั่งนู้นไป
ฝั่งนี้ก็คือ ตรงช่วงบริเวณนี้ครับ เป็นช่วงที่ เราต้องถอดตัวคาร์บอน2ชิ้นนี้ออกมาก่อน
อืม
ใช่ครับ เพราะไม่งั้นน่ะน้ำมันจะลงไปอยู่ในนี้หมดเลย
อืม
ใช่ครับเราก็ล้างโซ่ปกติเหมือนรถเกียร์ทั่วไปเลยครับแต่ว่าก็จะมีข้อดีตรงที่มันมีขาตั้งคู่
ครับ อืม
เราก็ยกขึ้นแล้วเราก็ หมุนล้อเอาล้าง พื้นฐานได้เลย
อ๋อ
ใช่ครับผม
อ่ะ ในฐานะที่แบบ
ตัวนี้
ตั้มใส่โซ่มา
ครับ ครับ
แสดงว่ามันย่อมมีข้อแตกต่างระหว่างโซ่กับสายพานเราทำไมเราถึงเลือกโซ่ทำไมเราไม่ใส่สายพาน
ก็ ที่ไปศึกษามานะครับ ก็คือสายพานเนี่ยหนึ่งราคามันจะสูงนิดนึงสำหรับสาย
ครับ
tmax รุ่นปีที่ผมใช้อยู่
อืม
นะครับ ราคาก็อยู่ใน rate ประมาณหลักพันปลายๆ เพราะด้วยตัวรถเนี่ยมันมีสายพาน2เส้น มันจะต่างกับรถตัวอื่นตรงที่ มันเป็นแค่ระบบ ข้อเหวี่ยงอย่างเดียวตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวนะพันปลายๆนี่คือเกือบหลักหมื่น
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าเกือบ2,000ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
เกือบหลักหมื่น
แล้วเกือบหลักหมื่น
โอเค
ใช่ครับผม ก็เลยทำให้ ใส่เป็นโซ่เนี่ย มันก็จะตอบโจทย์ตรงที่1อัตราเร่ง เวลาเราบิดเนี่ย เรากระชากต่างๆเนี่ย แน่นอนว่าโซ่มันมีความแข็งแรงมากกว่าสายพาน
อืม
สายพานไม่ใช่ไม่แข็งแรง แข็งแรงเหมือนกัน แต่ว่าอายุการใช้งานเขาก็จะ drop ลงไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
ตัวโซ่มัน drop เหมือนกัน แต่ว่า มันขึ้นอยู่กับการที่เราดูแล
ใช่
ใช่ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่ดูแลรถอยู่แล้ว หรือว่า service รถอยู่แล้วครับ เรื่องพวกนี้ ไม่ค่อยมีปัญหา
อืมใช่
ดูแลล้างทำความสะอาดเคลือบโซ่
อืม
ใช่ มันก็อยู่กับเรานาน แล้วก็โซ่พวกนี้มันเป็นโซ่เหมือนพวก bigbike เลยครับ ก็คือรหัส
เออ
520 มันก็จะมีโครงสร้างที่หนาแล้วก็แข็งแรง
เออ
ใช่ แต่ว่าตัวนี้ด้วย เหมือนณปัจจุบันก็คือเราจะเจอรถเกียร์
ครับ
ที่ไปใส่สายพาน
สายพาน
<laughs> อันนี้เราเอาสายพาน
สายพานมา
มาใส่ รถที่มีโซ่ครับผม
<laughs> เฮ้ย
ใช่ อันนี้ก็ เพิ่มเติมครับ
ก็จะมีพวกน็อตไทเทด้วย
พวกน็อตใช่ครับลายน็อต สีไทเทให้มันตัดกับตัวรถใช่ครับ
อ่า โอ้ยเจ๋งว่ะ
ตรงนี้
เฮ้ยนี่นอกจากที่ว่าเรามารีวิวเฉยๆนี่แบบ เราได้ความรู้มากเลยนะสำหรับทีแม็กของน้องตั้ม อู้นี่ของแต่งยังมีอีกไหมครับเนี่ย
ของแต่งก็จะอยู่ประมาณนี้
ได้ไปเลขเลขคงเลขข้างไม่เกี่ยวแล้วนะเพราะว่าเราใส่โซ่แล้ว
อันนั้น <coughs> ไล่ข้างมีไหมก็มีครับเพราะด้วย ที่ถามเมื่อกี้ว่ามันแตกต่างไหมก็แน่นอนว่ารอบตอนออกตัวครับ เป็นโซ่มันจะหนักกว่าสายพาน
อ่า
รอบการออกตัวของรถเนี่ยมันก็จะหายไปนิดนึงแต่ว่ามันก็จะได้รอบกลางรอบปลายเข้ามา
ครับ อืม อืม
ใช่มันก็จะตอบโจทย์แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เรียกเป็นโซ่เพราะ การ service สมมติว่าเหมือนผมขับลงมาจากกรุงเทพลงมาหาดใหญ่ใช่ไหม
ครับ
หนึ่งคือระหว่างทางเนี่ยเราจะไม่เจอศูนย์
เออเออใช่
เราจะเจอร้านทั่วไปถ้าเกิดอุบัติเหตุตอนที่เราใช้สายพาน มันก็ไม่สามารถขับขี่ได้ แต่ถ้าเป็นโซ่
อืม
มันก็สามารถที่จะ หาร้านที่จะ service ได้ง่าย เพราะโซ่เนี่ยเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่
อื ม
หลายๆร้านเขามีอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ครับผม มันก็จะดูแลง่าย ใช่ครับแต่ถ้าเราดูแลอยู่แล้ว
อืมใช่ใช่
พวกนี้ไม่ค่อยเกิดปัญหาหรอกครับ
ใช่
ใช่ อยู่ที่การดูแลตอนแรก
โอ้โห รถเขา เปลี่ยนมาเอ้ยรถเขาปี2014แต่ว่าสภาพก็ยังเนียบอยู่เลย
ใช่ครับ
นี่ ตั้มทำงานอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นเซลล์ขายของแต่งรถ bigbike
อ๋อถึงว่าเขาค่อนข้างมีความรู้ในเรื่องของการแต่งรถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ถ้าอยากจะแบบไปอุดหนุนเนี่ย ติดตามได้ที่ช่องทางไหนครับ
ก็สามารถดูถ้าดูของแต่งก็สามารถเข้าทางเพจของทางร้านก็ได้
อืม
ครับผม Super Biker ครับผมแล้วก็หรือว่าถ้าสมมติว่าอยากดูว่าของแต่งแต่ละจุดเนี่ยใส่จุดไหนบ้างก็สามารถไปติดตามที่ช่องผมก็ได้
อ่ะ
ครับผม
ชื่อว่าช่องอะไรครับ
ก็ควรตั้ม JG QUARTUM แล้วก็วรรคแล้วก็ JG
ได้
ใช่ครับผมก็ในนั้นก็จะมีของแต่งที่ ที่นิยมนะครับแล้วก็ใส่จุดตรงไหนต่างๆก็สามารถไปดูได้
อืม อ่า
ใช่ครับ
แล้วถ้าอยาก พูดคุยส่วนตัวเลย
ส่วนตัวก็ Facebook IG ครับผม Facebook ก็ชื่อเดียวกับ YouTube เลยครับควรตั้ม
ขวัญตั้ม
JG ครับผมก็ถ้า
ครับผม
Instagram ก็ ควรตั้มแล้วก็ตามด้วย27
อ่าได้เลย
ครับผม ได้ครับผม
โอ้โห คนคนนี้นะครับขับรถมาจากกรุงเทพนะครับผม13ชั่วโมงมาให้เรารีวิวขนาดนี้เลย
ใช่ครับ
แถมยังให้ความรู้กับพวกเราอีกเยอะเลย
จริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
ที่ผมว่า สาย คนขับมอเตอร์ไซค์แล้วอันดับแรกที่ต้องเปลี่ยน
ครับ
แล้วอันนี้ครับ
อะไรครับผม
ท้ายสั้น
<laughs> อันนี้เอาฮาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ขอดูหน่อยครับ
โอเค
เมื่อกี้โอ้ยทำไมมันขี้ริ้วขี้เหร่ขนาดนี้
อันนี้
มันพับเองใช่ไหม
ใช่ครับก็คือสำหรับสายที่ เรียกว่า ต้องการท้ายโล่งครับ
เออ
มันก็จะมีแบบนี้นะครับ
ท้ายโลก
เขาทำมาเพื่อพับอย่าไปกางขี่เหมือนผม
อย่าไปกลางขี่พอเรากลางขี่
<laughs> มันก็จะตกลงมาครับ
พอตกหลุมปุ๊บลงแบบนี้
ใช่มันก็
พอเรานั่งปุ๊บคูดล้อเลย
ใช่ครับ
แหม
ต้องระมัดระวัง
่ เฮ้ยลำบากไปหาป้ายใหม่หาใต้สั้นใหม่อีก
ใช่ครับ
<laughs> โอเคน้องตั้มอยากจะฝากอะไรสำหรับน้องๆบ้างที่คิดอยากจะมีรถคันแรกหรือว่าอยากจะตกแต่งรถ
ก็ถ้ามีรถคันแรกก็แนะนำว่าลองดูก่อนครับว่าเราชอบรุ่นอะไรแล้วลองศึกษาข้อมูลก่อน
อืม
ใช่ครับว่ารถรุ่นเนี้ย ที่เราสนใจเนี่ยมันมีศูนย์ที่ไหนบ้าง
ครับ
เพราะแน่นอนว่าเมื่อเรามีการใช้งานครับเราต้องมีการ service
ใช่ถูกต้อง
เราก็เลือกแบรนด์ที่เราชอบรถที่เราชอบก่อนแล้วก็หาข้อมูลก่อน
อืม
ครับผมแล้วพอเราได้มาเนี่ยเราก็ไป service ต่างๆแล้วก็การแต่งรถก็เช่นเดียวกันเมื่อเราเลือกรถแล้ว ถ้าสมมติว่าอยากรู้ว่าของแต่งมีไหมก็หาตาม Google ทั่วไปได้เลยครับ
เออ
มันก็จะมีรูปขึ้นมาว่ารถที่เราดูเนี่ยมันมีของแต่งอะไรบ้าง แล้วก็ของแต่งอยู่ประมาณไหนมันจะประกอบการตัดสินใจได้สำหรับคนที่มีตัวเลือกเยอะๆ
อืม
ใช่ครับว่าเราจะเอารุ่นไหนดี
โอ
ใช่ครับผม้เพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ว่าชอบรุ่นนี้แค่รุ่นเดียว
ครับ
ผมมีรุ่นอื่นที่ชอบด้วยแต่ว่าด้วยหนึ่งใช้งาน
ครับ
เราเน้นการใช้งานก่อนแล้วก็มาตอบโจทย์อีกหนึ่งอย่างก็คือการ service
อืม
ใช่ครับมันก็ออกมาเป็นคันนี้ให้เรา
เย
ใช่ครับ
โอ้ที่มาที่ไปกว่าเขาจะมี tmax ก็ ค่อนข้างจะครบครันเลยวันนี้ ส่วนข้อคิดในวันนี้ ผมว่าผมไม่น่าจะต้องพูดแล้วแหละ <laughs> ตั้มพูดไปทุกอย่างแล้ว ฝากไว้หน่อยสำหรับคนที่อยากจะเดินทางไกล แบบน้องตั้มนะครับ
ครับผม
พักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ดูแลรถของเราให้ดีก่อนออกเดินทางนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหนื่อยเมื่อไหร่คือแวะจอดนะครับ คือรถอ่ะมันไหวอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าคนนี่อาจจะง่วงอาจจะเพลียได้ก็ อยากให้เดินทางปลอดภัยในช่วงปีใหม่นี้นะ
ใช่ครับผม
โอเค วันนี้ขอบคุณน้องตั้มมากเลยครับที่สละเวลามาเที่ยวหากันนะครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสถ้ามาอยู่หาดใหญ่ค่อยไปแซดกัน
ได้ครับผม
ได้ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ